สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีพูค่ะนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะ นี่เลยนะคะ สบู่นะคะ มาดามหลุยหาซื้อกันหรือยังนะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวจะออกกลิ่นใหม่สีใหม่กลิ่นใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นสบู่กลีเซอรีนแท้ 100%นะคุณผู้ชมนะคะ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าในยุโรปในอเมริกาเขาใช้แต่กลีเซอรีน แต่ในเมืองไทยเรายังใช้ไขมันสัตว์ครีมอาบน้ำไขมันสัตว์สบู่ไขมันสัตว์ทำให้ผิวเรากร้านนะคะ แล้วก็แก่นะคะ แต่กลีเซอรีนเนี่ยนะคะฟองของเขาเนี่ยจะเป็นโคนครีมนะคะ แล้วก็จะเป็นวิปครีมนะคะ ล้างสิ่งสกปรกออกแต่ไม่ล้างความชุ่มชื่นของผิวออกไปนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ แล้วก็ไม่ใส่สารพาราเบนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มี 3 สี 3 สูตรให้เลือกเลยนะคะ สูตรสีส้มนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซีและวิตามินอ e, บำรุงผิวปรับผิวของคุณให้ผ่องสว่างนะคะ สูตรสีม่วงก้อนข้างในเป็นสีขาว nano white ข้างในอุดมไปด้วย alpha arbutin ทราบกันดีอยู่แล้วว่า alpha arbutin ลบรอยแดงรอยดำนะคะ ที่เกิดจากสิวโดยเฉพาะรอยดำนะคะ จากการแกะเกาหรือการที่ไปโดนสงโดนสิวนะคะ ตัวนี้จะลบอย่างรวดเร็วนะคะ สูตรสีเขียวนะคะ ป้องกันเชื้อแบคทีเรียนะคะ มีกลิ่นหอมๆของชาเขียวด้วยเช่นเดียวกัน เหมาะสำหรับคนที่มีเหงื่อเยอะนะคะ แล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียเยอะ ใครที่มีสิวขึ้นบริเวณหลังลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ สิวจะแห้งและก็ยุบอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ วันนี้ 3 สี 3 สูตรมาพร้อมโปรโมชั่น 12 ซองนะคะ 12 ก้อน สีละ 4 ซอง ราคาโปรเหลือเพียง 489 บาท ทำไมถึงแพงกว่า เพราะว่าเป็นกลีเซอรีนแท้ 100% ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสนับสนุนวอลเลย์บอลนะคะไทยแลนด์ลีก 2024 และก็ 2025 สนใจทักไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ขึ้นด้านล่างหรือสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยสำหรับสบู่มาดามหลุยนะคะ ข่าวบันเทิงช่วงนี้โอ้มีแต่ข่าวแรงๆเข้ามาใน TikTok ก็มีแต่ข่าวสนุกสนานเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมขาโดยเฉพาะ TikTok นะคะ ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้นะคะ <coughs> เปิดชื่อได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พระเอกยุค 80 นะคะ พระเอกผู้โด่งดัง 80 90 นะคะ รูปหล่อมากนะคะ พี่แซมยุรนันท์ภมรมนตรีนะคะ ย้ำชัดนะคะนั่งแต่ไม่ได้บริหารนะคะเดอะไอคอนกรุ๊ปนะคะออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเลยนะคะสำหรับนะคะนักแสดงนะคะพระเอกหนุ่มนะคะแซมยุรนันท์ภมรมนตรี อดีตสส แล้วก็เป็นหนึ่งในนักธุรกิจนะคะเกี่ยวกับ anti-aging ด้วยนะคะ หลังมีชื่ออยู่ในทีมผู้บริหารบริษัทนะคะออนไลน์ชื่อดังกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ และก็มีประชาชนจำนวนมากออกมาร้องเรียนว่าถูกหลอกให้ร่วมลงทุนจนหมดเนื้อหมดตัวนะคะ ล่าสุดนะครับพระเอกคนดังกล่าวพี่แซมยุรนันท์เปิดใจว่าส่วนตัวเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ไม่เกี่ยวกับการขายเรื่องของเจ้าของบริษัทเนี่ยต้องเปิดใจพูดคุย และก็พร้อมยืนเคียงข้างคนที่ ความถูกต้อง ถ้ามีผลกระทบจะทำให้เกิดความเสียหายจริงต้องออกมายอมรับความผิดนะครับ ลองดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะงั้นพี่แซมอยู่เป็นตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ ให้ตำแหน่งมาให้หน้าที่มา แต่ก็ไม่ได้ให้อำนาจในการตัดสินใจอะไรมาด้วย ปัดความรับผิดชอบหรือว่าพี่ไม่เกี่ยว ก็ไม่ได้100%ถูกต้องไหมครับ เพราะพี่เข้าไปอยู่ในแผนกสินค้าก็จริงอ่ะคนก็ อาจจะซื้อไปใช้เองเพราะเชื่อพี่มันก็อาจจะมีส่วนเหมือนดาราไปเป็นพรีเซนเตอร์ที่ไหนก็แล้ว แต่พี่ว่ามันก็มีส่วนในการทำให้ สินค้าเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เพราะฉะนั้นพี่ปัดความรับผิดชอบขนาดนั้นไม่ได้ แต่ความรับผิดชอบของพี่มันไปถึงไหนล่ะ พี่ว่ามันก็ต้องมาช่วยกันดูว่าในตอนนี้พี่ว่าไอ้เรื่องผิดถูกเนี่ย ไว้อีกเรื่องหนึ่ง แต่คนที่เดือดร้อน จนเขาไม่มีจะกินเขามีปัญหามากมาย อันเนี้ยพี่ว่าต้องเข้าไปช่วยเหลือเยียวยานะ
นะคุณผู้ชมค่ะนะคะตอนหลังนี้พี่แซมเขามาทำ บริษัทเองนะคะเกี่ยวกับดูแลในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยถ้าเกิดพี่เต๋าจำไม่ผิดนะ ศาสตร์ชะลอวัยนะคะเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้ไม่เกี่ยวกับไอตัวที่มีปัญหาอยู่นะคะพี่แซมเขาทำอยู่แล้วนะคะเป็นศาสตร์ชะลอวัยกินอย่างไรวิตามินเสริมอย่างไรใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนใช้ เวชสำอางตัวไหนนะคะจะทำให้เราเนี่ยไม่แก่นะคะซึ่งพี่แซมเขามีบริษัทอยู่แล้วเท่าที่ทราบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะทีนี้เนี่ยนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะนี่ก็คือคุณกันต์ กันตถาวรพิธีกรชื่อดังกลายเป็นประเด็นสังคมนะคะสำหรับพิธีกรคนนี้นะคะแล้วก็ถูกจับตามองว่าเมื่อไหร่จะออกมาพูดนะคะเมื่อไหร่จะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกรณีเดียวกับพี่แซมกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นคนที่บอกว่าคนนั้นก็เป็นบอสคนนี้ก็เป็นบอสคนนู้นก็เป็นบอส คำว่าบอสแปลว่าเจ้านายนะคุณผู้ชมขานะคะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยก็มีตำแหน่งนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยหลายคนก็อ้างว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์แต่ว่ามีคำว่าบอสอยู่ทุกคนเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีตำแหน่งด้วยนะคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะคะแต่ที่แน่ๆกันต์ กันตถาวรนะคะหลังถูกโยงว่าเป็นบอสนะคะของแบรนด์อาหารเสริมชื่อดังอีกทั้งยังเป็นพิธีกรหนุ่มที่ยังมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของแบรนด์ดังกล่าวนะคะแต่หลังจากเป็นข่าวเจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจกับสื่อว่าไม่สะดวกทุกอะไรนะ ทุกคุยตอนนี้นะคุณผู้ชมนะคะ กันต์ กันตถาวรนี่เล่นละครมานานแล้วนะคุณผู้ชมนะคะเข้าวงการมานานมากนะจะ20 กว่าปีแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะอยู่ในกลุ่มของผู้บริหาร The Icon ใช่ไหม The Icon Group เนี่ยนะคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทราบกันดีขึ้นบิลบอร์ดเยอะ ไปดอนเมืองก็เห็นเยอะเข้าไปในเมืองก็เห็นเยอะไปแถวเกษตรนวมินทร์ก็โอ้โหรูปติดกันเกือบทุกป้ายรถเมล์นะคุณผู้ชมขานะคะและตอนนี้เขาบอกเขายังไม่สะดวกคุยนะคะก็คงจะต้องรอติดต่อทางทนายความก่อนนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เป็นพิธีกรหรือเป็นหนึ่งในผู้บริหารแต่ว่าชื่อที่มันออกมาทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันคือผู้บริหาร ใช่ไหมลัน คลิปเก่ายังอยู่ไหมลูก อันเก่าที่ยังไม่ได้เซ็นเซอร์อ่ะ อยู่ไหมลูก ไม่อยู่แล้วใช่ไหม นะคะล่าสุดพบว่ากันต์ กันตถาวรได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง IG โพสต์ภาพนาฬิกาข้อมือแล้วก็บอกข้อมูลสถิติการออกกำลังกายในช่วงเวลาเช้าตามสไตล์ปกตินะคะพร้อมแคปชั่นว่า โดด 5,000 ครั้ง 43 นาทีนะคะ 478 แคลนะคุณผู้ชมขานะคะนะคะก็ เขาก็หลายคนก็บอกว่าบ้านรวยอยู่แล้วนู่นนี่นั่นแต่ มันก็ไม่น่าจะไม่รู้นะพูดยากต้องรอเขาพูดเองดีกว่าเพราะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะคะ ถูกชาวเน็ตนะคะเข้าไปคอมเมนต์วิจารณ์เดือดนะคะบางรายถึงขั้นนะคะแบนรายการที่เจ้าตัวเป็นพิธีกรบางรายก็รอฟังคำชี้แจงถึงว่าอวดรวยอวดนาฬิกาอวดบ้านมีลิฟต์นะคะเลิกดูรายการทีวีพิธีกรจนกว่าจะได้รับคำชี้แจงนะคะ นะคะ แล้วก็มันก็มีอักษรย่อออกมาเลยนะว่าเตรียมปลดพิธีกรชื่อดังใช่ไหม เตรียมปลดพิธีกรชื่อดังเราก็ไม่รู้พิธีกรชื่อดังคนนั้นคือใครนะคะ พิธีกรชื่อดังเขาใช้คำว่าพิธีกรชื่อดังนะคะนายเอนเตอร์เทนลงนรัน นายเอนเตอร์เทนลงเลยนะคะเป็นข่าวของนายเอนเตอร์เทนว่าเตรียมปลดพิธีกรชื่อดังคุณผู้ชมก็ไปจับต้นชนปลายเอาเองแล้วกันว่าพิธีกรชื่อดังในเมืองไทยมีเป็นร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นใครหรือเปล่านะคะ มากันต่อเลยนะคะหนึ่งในนะคะคนที่อยู่ในบิลบอร์ดนะคุณผู้ชมนะคะซึ่งตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือโดมปกรณ์ลัมพรีเซนเตอร์คนล่าสุดนะคะ FC รอฟังคำชี้แจงนะคะสมฉายาหล่อขั้นเทพจริงๆสำหรับนักร้องหนุ่มนะคะโดมปกรณ์ลัมนะคะที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกินนานสักเท่าไหร่เจ้าตัวก็คงยังไม่ลดความหล่อซึ่งล่าสุดนะคะโดมก็ได้โพสต์ภาพนะคะความหล่อนะคะในมุมเผลอๆนะคะและก็แคปชั่นว่าชอบมาถ่ายทีเผลอนะคะแต่แล้วก็มีชาวเน็ตนะคะก็เริ่มเข้ามาดราม่านะคะถึงกับข่าวดังกล่าวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับธุรกิจที่มันคลุมเครือนะคะตอนนี้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนนะคะเช่นกับ กันนะครับโดมพร้อมพี่โดมเกี่ยวกับนะคะดิไอคอนไหมครับนะคะใช้ว่าดิเนาะดิไอคอนนะคะหรือแค่พรีเซนเตอร์เฉยๆครับตอนนี้กระแสดิไอคอนแรงมากพี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับนะคะผู้เสียหายเยอะแยะมากมายนะครับหมดตัวกันหลายคนแล้วนะคะ นะคะเพราะไปขึ้นบิลบอร์ดมันก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อถ้าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือเป็นแชร์ลูกโซ่อันนี้ก็ต้องว่ากันในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเพราะหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าดึงระดับซุปเปอร์สตาร์มาหมดเลยนะคุณผู้ชมขานะคะส่วนจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เป็นแค่พรีเซนเตอร์และพรีเซนเตอร์จะโดนด้วยไหม หรือเป็นระดับผู้บริหารมีชื่ออยู่ในร่วมหุ้นกับผู้บริหาร อันนี้ก็ต้องรอดูด้วยเช่นเดียวกันต้องรอเจ้าตัวตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมขานะคะล้างให้สะอาดล้างด้วยสุขภาพดีล้างให้ผิวสวยล้างให้ผิวผ่องแผ้วนพคุณนะคะต้องสบู่มาดามหลุยนะคุณผู้ชมนะคะเป็นสบู่กลีเซอรีนแท้ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างบนร่างกายนะคะเพราะว่าเราทำอย่างเขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีอย่างดีเลยในยุโรปในอเมริกาเขาใช้กลีเซอรีนนะคะเขาไม่ใช้สบู่ไขมันสัตว์เหมือนบ้านเรานะบ้านเราใช้ไขมันสัตว์ครีมอาบน้ำไขมันสัตว์นะคะมันจะมีความเขาเรียกว่ามันทำให้ผิวกร้านแล้วก็ผิวแก่เกินวัยนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยในสบู่ทั่วไปเนี่ยเขาจะใส่สารต้องห้ามเยอะนะคะแต่ว่ากลีเซอรีนเนี่ยมาดามหลุยเนี่ยเขาไม่ใส่สารต้องห้ามนะคะแล้วก็สารพาราเบนด้วยใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ3สี3สูตรให้เลือกใช้กันเลยนะคุณผู้ชมนะคะฟองครีมจะไม่เหมือนฟองครีมกับสบู่ไขมันสัตว์ฟองครีมจะเป็นวิปครีมนะคะจะเป็นวิปครีมมันจะละเอียดเป็นวิปครีมเนียนนุ่มผิวเลยนะคะสีส้มนะคะมี C กับ E นะคะเป็นวิตามินนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วทำให้ผิวของเราผ่องใสสีม่วงมี nano white นะคะสารสกัดหลักๆนั่นก็คือ alpha arbutin ลบรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวหรือรอยแผลเป็นนะคะที่ดำๆนะคะให้จางลงสีเขียวเหมาะสำหรับคนนะคะที่ชอบออกกำลังกายมีกลิ่นตัวแรงนะคะแล้วก็มีเหงื่อเยอะนะคะใครที่มีสิวบริเวณแผ่นหลังนี่แนะนำให้ใช้สีเขียวนะคะวันนี้มาพร้อมโปร12ซอง4ซองสีละ4ซองนะคุณผู้ชมนะคะค่าสีค่ากลิ่นกันไปเลยนะคะราคาโปรเหลือเพียง489 บาทรายได้ส่วนหนึ่งนะคะจะนำไปสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2024 และ 2025 สนใจทักไลน์มาได้เลยที่ขึ้นด้านล่างนะคะหรือสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยสำหรับสบู่มาดามหลุยนะคะสบู่มาดามหลุยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมขานะคะนี่เลยนะคะ คุณผู้ชมจำ อดีตพระเอกดารานักแสดงคนนี้ได้ไหมเขาชื่อคริสโตเฟอร์เบญจกุล ที่เมื่อก่อนเขาหล่อแล้วลงไปช่วยคนน่ะแล้วโดนรถชนแล้วอาการก็ไม่ค่อยจะดีแต่สุดท้ายเขาก็รอดตายเขาบอกหมดตัวนะ หมดตัวนะฮะกับธุรกิจดังกล่าวเนี่ยนะคะอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ